สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ชีวิตดีดีแมสไม่ต้องใส่แล้ว เปิดชีวิตล่าสุดนางเอกดังหลังย้ายไปอยู่อเมริกากับสามี บอกเลยเฮปปี้มาก เป็นสองสาวพี่น้องที่ทั้งสวยและเก่งในเวลาเดียวกันสำหรับกวางกมลชนกและน้องสาว น้ำฝนโกมลทิติ ซึ่งในตอนนี้น้ำฝนได้ลาออกจากวงการบันเทิงพร้อมกับไปใช้ชีวิตกับสามีและลูกๆ อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว และล่าสุดในอินสตาแกรมของกวางกมลชนก เธอได้โพสต์ภาพน้องสาวพร้อมข้อความว่า Good morning กันด้วยภาพน้องฝนกับอชิเรสหลานชายคนเล็กจอมทะเล้นของกวาง ที่อเมริกากลับมาใช้ชีวิตปกติไม่ต้องใส่แมสมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ก็ต้องระวังตัวกันนะคะ เพราะเชื้อกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ฝนฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ฟรีเรียบร้อยแล้วค่ะ แฮชแท็กชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ